สวัสดีครับ วันนี้ก็มีเทคนิคการลงฟอนต์ iPhone iPad มาฝากทุกคนกันนะครับ เดี๋ยวรายละเอียดเราไปดูกันในคลิปนะครับ ส่วนลิงก์การดาวน์โหลดนะครับ จะอยู่ใต้คลิปนี้ เพื่อนๆสามารถกดเข้าไปในลิงก์แล้วก็เปิดด้วย Safari ได้เลยนะครับ เข้ามาในเว็บแล้วนะครับ เดี๋ยวเรารอหน้า Pop up สักครู่นะครับ มันจะเด้งหน้า Pop up ให้เรากดอนุญาตนะครับ เรากดอนุญาตได้เลยครับ กดอนุญาตเสร็จแล้วการดาวน์โหลดก็เสร็จสิ้นแล้วนะครับ ไฟล์ที่เราดาวน์โหลดไว้เมื่อกี้นะครับ มันก็เข้าไปอยู่ที่การตั้งค่านะครับ เราเปิดการตั้งค่าขึ้นมาไปที่ทั่วไปนะครับ เราหาคำว่าโปรไฟล์ คลิกที่โปรไฟล์ เราจะเห็นนะครับ Thai Google Font for iOS คลิกเข้าไปดูรายละเอียดได้เลยครับ รายละเอียดมันก็บอกชัดเจนนะครับว่าไทย Google Font เนี่ยมีทั้งหมด ยี่สิบหก ฟอนต์นะครับ ส่วนตัวที่เยอะเนี่ยมันก็จะมีตัวหนาตัวเอียงตัวบางครับ ขั้นตอนการติดตั้งนะครับ เรากดคำว่าติดตั้ง เสร็จแล้วจะให้ใส่ password ของเรานะครับ เราใส่ password ไป มันจะอธิบายอีกรอบนะครับ ว่าเป็นไทย Google Font นะครับ เราก็กดถัดไปนะครับ แล้วกดติดตั้งอีกทีนะครับ นี่คือการติดตั้งเสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับ เราก็สามารถใช้ฟอนต์ได้เลยครับ เดี๋ยวเราไปทดสอบฟอนต์กันนะครับ ผมจะเข้าไปที่แอป Keynote เราพิมพ์ภาษาไทยไว้เลยนะครับ แล้วก็เราไปเปลี่ยนฟอนต์กันนะครับ ลองกดเปลี่ยนฟอนต์ดูนะครับ หลายๆรูปแบบดูนะครับ ซึ่งการเปลี่ยนฟอนต์หรือการใช้ฟอนต์ของไทยนะครับ แล้วก็หลากหลายรูปแบบอย่างนี้นะครับ มันมีประโยชน์มากนะครับ กับการทำหน้าปกนะครับ ทำปกวิดีโออะไรต่างๆนะครับ แล้วก็ใช้งาน present นะครับ ไม่ว่าจะเป็นแอปเพจหรือว่า Keynote เองก็ตามนะครับ ในข้างหลังฟอนต์นะครับ ในข้างหลังชื่อฟอนต์เนี่ย เครื่องหมายตกใจด้านหลังนะครับ เราสามารถกดเข้าไปดูนะครับ มันก็จะมีให้เราเลือกตัวหนาตัวเอียงตัวบางได้นะครับ เราสามารถปรับใช้ตามความต้องการของเราได้เลยครับ คนไหนที่กำลังมองหาฟอนต์อยู่นะครับ อย่าลืมเอาเทคนิคนี้ไปใช้นะครับ สามารถใช้ได้ทั้ง iPhone และก็ iPad นะครับ iPhone ก็ทำเหมือนกันเลยนะครับ แล้วก็สุดท้ายแล้วนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามผมด้วยนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ